แก้ผมบาง ลดร่วง กระตุ้นผมใหม่ให้งอกเร็วขึ้นค่ะ หอมใหญ่มีกำมะถัน กรดอะมิโนและเคราติน ที่จะช่วยทำให้ผมแข็งแรง มีผลโดยตรงในการสร้างคอลลาเจน มันจะทำให้เส้นผมแข็งแรง เส้นใหญ่ขึ้น ลดการหลุดร่วง ช่วยให้ผมงอกใหม่ด้วยค่ะ ผมบางดูแก่นะคะ มาทำน้ำหัวหอม บำรุงผมให้แข็งแรงงอกใหม่เร็วกันดีกว่า หอมใหญ่มีกำมะถัน เคราติน และอะมิโนในการบำรุงเส้นผมโดยตรง ให้เราหาหอมใหญ่มาหนึ่งลูกนะคะ เอาไปปอก ล้างให้สะอาด ง่ายสุดเลยก็คือหั่นเป็นชิ้นๆ แล้วก็ใส่เครื่องปั่นนะคะ เพื่อให้มันละเอียด เพราะว่าเราจะมาเอาน้ำของหอมใหญ่ หอมใหญ่ช่วยในการต้านแบคทีเรีย ลดการอักเสบของหนังศีรษะ จึงกระตุ้นการหมุนเวียนของโลหิตที่หนังศีรษะ ให้เราซอยหอมใหญ่นะคะ ลงไปในเครื่องปั่น ใส่น้ำนิดนึง เพื่อให้การทำงานของเครื่องดีขึ้น แล้วก็เอามาใส่ผ้ากรอง บีบ เอาแต่น้ำค่ะ หอมใหญ่มีสารฟลาโวนอยด์ ช่วยป้องกันร่างกายจากอนุมูลอิสระ อนุมูลอิสระเนี่ยจะทำให้เกิดกระบวนการแก่ชราของอวัยวะภายในร่างกาย รวมถึงต่อมบนหนังศีรษะด้วย น้ำของหอมใหญ่จะทำให้การหลุดร่วงลดน้อยลง และลดความเสื่อมของรากผมนะคะ เวลาใช้ ให้ใช้หมักเอาไว้ก่อนจะสระผมนะคะ ให้เอาสำลีจุ่มแบบนี้พอชุ่มๆหน่อย แล้วก็เอาน้ำน้ำหอมใหญ่เนี่ยหยดไปที่ตรงผมที่บาง แล้วก็หนังศีรษะ เอาสำลีเช็ดให้ทั่วนะคะ หยดไป แล้วก็นวดเบาๆด้วย เพราะว่าน้ำในหอมใหญ่เนี่ย มันจะซึมลงไปที่รูขุมขนได้อย่างเต็มที่ แล้วก็จะเพิ่มประสิทธิภาพในการสร้างผมใหม่ ให้แหวกผมนะคะ แล้วก็ใช้สำลีชุบให้ชุ่ม ทาไปให้ทั่วนะคะ ให้ทั่วหนังศีรษะ แล้วก็ให้นวดไปด้วยเบาๆ เพื่อเป็นการกระตุ้นผมงอกใหม่ ลดการหลุดร่วง ทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ล้างออกด้วยน้ำ แล้วก็ตามด้วยแชมพูอ่อน อยากให้ใช้เป็นแชมพูอ่อน เพราะว่าถ้าแชมพูที่มีสารเคมีแรงๆอ่ะ ก็จะไม่ดีต่อผมอีก สูตรนี้ทำได้ประมาณ สาม ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ จะกระตุ้นผมงอกใหม่ให้กลับดำแล้วก็แข็งแรงขึ้น ทำเป็นประจำ สองถึงสาม เดือนจะเห็นผลค่ะ
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Herbs for Health Family ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ